โอ้ย มีแต่ skin เริ่มต้น ใช้ยังไงก็เบื่อ skin ใหม่ก็แพง ทำยังไงดีเนี่ย ต้องนี่เลย Mello Topup ร้านเติม Valorant เพียงใช้แค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ กดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้หรือ add ไลน์ at Mello Topup อย่าลืมนะครับ add ไลน์ at Mello Topup สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมี skin มา spoil อีกแล้วฮะ นั่นเป็น skin ใหม่ของเรานั่นเองนะฮะที่กำลังจะเข้ามาในเกมนะครับผม ชื่อ skin เนี่ยมีชื่อว่า Cryostasis นะครับผม ซึ่งแปลตามตัวเลยนะครับผม ก็แปลว่าการแช่แข็งนั่นเองนะฮะ ก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นในรูปนะครับผม ซึ่งในแพ็คเนี่ยเราก็จะมีนะครับผมเป็นมีดคลาสสิก Vandal Bulldog แล้วก็เป็นโอเปอเรเตอร์นั่นเองนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเรามาดู skin แต่ละ skin กันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันแรกที่เราจะมาดูเลยนะครับผมก็จะเป็นมีดนะครับผม ซึ่งมีดเนี่ยเป็นค้อนนะครับผม เอ่อผมว่าแอนิเมชันนี่ก็น่าจะแอนิเมชันแบบเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าควักแบบขวานนะครับผมออกมาแบบขวานนั่นเองนะฮะนะครับผม ซึ่งสังเกตที่ตัวขวานเนี่ยมันเหมือนมีสวิตช์หรือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะ เป็นเหมือนท่อน้ำนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับผม เป็นรายละเอียดนี่ค่อนข้างจะสวยเลย และอีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกท่านผู้ชมนะว่า skin เนี้ยสามารถอัปเกรดได้นั่นเองนะผมมีขั้นนะ มี finisher มี kill banner นะผมครบเลยนั่นเองนะฮะ ซึ่งส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของคลาสสิกนะครับผม ซึ่งผมลืมบอกทุกคนแต่ละ skin เนี่ยมันสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอัพให้น้ำแข็งเนี่ยมันเกาะได้นะผม ถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยน้ำแข็งก็จะเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเป็นแต่ละเลเวลนะฮะ อันนี้คือที่ผมไปดูมาจากคลิปฝรั่งนะโอเคส่วนต่อมาก็จะเป็น Vandal นะครับผม โอ้โห Vandal ผมว่าคล้ายๆกับ Wasteland ไหมถ้ามันไม่ถ้ามันยังแบบน้ำแข็งยังไม่เกาะคล้ายๆ Wasteland ผสมกับ Winterfall นะ Snowfall นะเออประมาณนั้นเลยนะครับผม แล้วก็เป็นเหมือนตรงกลางนี่เป็นเหมือนอะไรนะ ไม่รู้อะผมคุ้นๆนะ เหมือน skin ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น skin อะไรวะที่ตรงกลางมันเป็นแบบวงกลมวงกลมแบบนี้นะ ส่วนต่อมาก็จะเป็น Bulldog นะครับผม Bulldog นี่ก็จะดีไซน์คล้ายๆกับ Vandal เลยนะ ก็เหมือนกันนะผม เวลามีน้ำแข็งมาเกาะมันก็จะเอ่อเป็นอีกโหมดหนึ่งครับผม จากปืนธรรมดาเนี่ยก็จะกลายเป็นปืนที่น้ำแข็งเนี่ยเกาะนั่นเองนะครับผม ผมว่าปืน skin เนี่ยค่อนข้างเท่เลยนะ เซต skin เนี่ยผมว่าค่อนข้างเท่นะผม ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ก่อนเลยนะฮะ เรามาดูที่ตัวสุดท้ายกันก่อนเลยฮะ อันนี้คือผมอยากจะซื้อนะ ส่วนตัวอยากได้มากนะผมนั่นก็คือตัวของ Operator นั่นเองนะครับผม Operator นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันคล้ายๆกับ Barrett นะครับผมใน พี บี นะ ถ้าใครเคยเล่นนะครับผม แล้วก็ scope จะเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรกระจกนะโหโคตรสวยอะแล้วก็มีเหมือนท่อน้ำนะผม อืม โคตรเท่อะผมบอกเลยทุกคน เอ่อ ส่วนตัวส่วนของราคาแพ็คนี้นะครับผม ราคามันก็จะประมาณ เอ่อ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับผม ปืนกระบอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า V point นะครับผม แล้วก็มีดเนี่ยน่าจะ สามพันห้าร้อยห้าสิบ V point นะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะฮะ ก็ต้องไปติดตามดูอีกที แต่ที่เขาเดามาคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมเอาแล้วผมใครคิดเห็นยังไงก็นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ชอบไม่ชอบหรือมีอะไรจะแสดงความคิดเห็นก็นั่นแหละฮะคอมเมนต์มาเลยนะครับผมเอามาคุยกันได้นะฮะส่วนใครกำลังหาร้านเติมนะก็อย่าลืม Mello Topup นะครับผมลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยอย่าลืมไปเติมกันนะครับผมถูกและเติมไวนะครับผมเข้าทันทีนะครับผมเพียงแค่ใช้รหัส ไอ ดี นะครับผมอย่าลืมนะฮะขอบคุณครับ